คือถ้าเรารู้สึกว่าเราฉลาดเมื่อไหร่อะ เราเตรียมตัวโง่ได้เลยอะเหมือนเตรียมตัวที่จะแบบกลายเป็นคนโง่ที่น่ากระทืบอะ อันนี้มันเป็นเรื่องไม่รู้เนอะแต่จะมีแต่เรื่องเมาๆทั้งเลย <laughs> นึกถึงได้แต่เรื่องแบบเลวร้ายเหมือนแบบไปจะไปเลี้ยงส่งรุ่นพี่ที่แบบที่มหาลัยอะไรเงี้ยครับแบบจะไปเรียนต่ออะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปกินกันตั้งแต่กลางวันเลยแล้วแบบว่าก็เมามากเมาอยู่แถวจุฬาอะไรเงี้ยก็เดินกันอยู่แถวนั้นไปมาบุญครองไปสยามอะไรก็ไม่รู้ว่าไปไม่รู้เรื่องเลยอะแล้วคือในหัวเหมือนรู้สึกว่าตัวเองอยู่แบบสุวรรณภูมิหรือดอนเมืองอะไรเงี้ยแล้วอะตอนนั้นอะแล้วก็แบบ หลงจากเพื่อนอะแต่คือจริงๆเดินอยู่แถวสามย่านหรือแถวอะไรอย่างนั้นเลย เละเทะมากแบบไม่รู้เรื่องแล้วก็ โบกรถแท็กซี่ในหัวคือโบกคือจำได้ว่านั่งตุ๊กๆแล้วถูกไปหย่อนที่ไหนอีกก็ไม่รู้แล้วก็วนเวียนอยู่นั้นนะคงเมามากพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็ในหัวคือเรียกแท็กซี่คันนี้แหละเขาก็ขึ้นไปแต่มันแปลกมากที่คือในแท็กซี่แม่งมีคนนั่งอยู่แล้วอะ นอกจากคนขับอะมีคนนั่งข้างหน้าคนนึงมีคนนั่งข้างๆอยู่อีกคนนึงแต่ในหัวมันเป็นเห็นเป็นภาพแบบนั้นนะแต่มันไม่รู้หรอกว่าคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วคือตื่นมาอีกทีอะคืออยู่บ้านเพื่อน คือไอ้ตอนที่ไปโบกแท็กซี่อะคือมันไม่ใช่แท็กซี่เว้ยพ่อเพื่อนครอบครัวขับรถมาเจอพอดี ก็เลยแบบก็เลยเก็บศพขึ้นไป แล้วก็คือแบบไม่รู้เรื่องแล้วก็แบบบอกว่าไปนี่ครับไปแบบตรงนี้เขาก็โอเคพาไปแต่คือพากลับบ้านเขาเองอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็คือเพื่อนมหาลัยกันนั่นแหละในรุ่นกันเลยอะไรเงี้ยครับ ก็ดีนะที่พ่อแม่เขายังโอเคกับเราอยู่ เราไม่เชื่อว่ามีคนฉลาดอ่ะ หมายถึงว่าแบบไม่แน่ใจอ่ะแบบมันเหมือนแบบถ้าโง่แปลว่าไม่รู้อ่ะมันมีเรื่องที่เราไม่รู้อีกเยอะมากอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าพอเรารู้วันไหนที่เรารู้ตัวว่าเราโง่อ่ะมันคือแบบเป็น develop ขั้นต่อไปที่เราจะฉลาดเรื่องนี้ได้แล้วอ่ะคือถ้าเรารู้สึกว่าเราฉลาดเมื่อไหร่อ่ะ เราเตรียมตัวโง่ได้เลยอ่ะ เหมือนเตรียมตัวที่จะแบบกลายเป็นคนโง่ที่น่ากระทืบอ่ะ พอเรารู้ว่าเราโง่ปุ๊บอ่ะนั่นคือเป็น step ที่เราเตรียมตัวจะฉลาดขึ้นกับเรื่องนั้นแล้วอ่ะเพราะเราเหมือนเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยสิ่งนี้คือสิ่งที่เราไม่รู้นี่หว่าสิ่งที่เราไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราสามารถแก้ไขได้พอเรายิ่งโตอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราพร้อมโง่เสมอเลยอ่ะเพราะว่าก็คือจริงๆแล้วลึกๆคืออยากจะฉลาดขึ้นนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าการโง่อ่ะมันเป็นประโยชน์อ่ะ
อืม
ประมาณนั้น
อืม
ซึ่งเราก็ยังมองว่าต่อให้วันนี้เราเหมือนรู้อะไรสักอย่างแล้วเงี้ยเหมือนแบบหายโง่แล้วจากเรื่องในมุมนึงน่ะจริงๆมันอาจจะมีอีกมุมอื่นได้อีกอ่ะที่เราไม่รู้อ่ะ
อืม